เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าแคทครับทุกคนครับก็เป็นแบบว่า อัปเดตหน่อยๆนะผมนะก็เอาเปิดตัวให้หน่อยเปิดตัวให้เขาหน่อยนะผมเปิดตัวให้เขาหน่อย ก็คืออัปเดตนะครับแคท อัปเดต ดีครับผมเห็นไหมเห็นอัปเดตไหมก็คือหลักๆก็คือกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยครับทุกคนครับนี่ ติดฟิล์มเรียบร้อยครับทุกคนโอเค แล้วก็จะมี กระจกนาซ่าครับนี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับผมวางอันนี้ผมทำเองนะทุกคนนะ ผมทำเองนะครับก็ วางกระจกนาซ่านะครับเรียบร้อยนะครับผมนะสองข้างนะครับก็เป็นหูนะครับผมเป็นหูแต่ผมไม่มีมิชลินอ่ะใครมีมิชลินมีอะไรอะไรก็อยากเอามาให้ผมได้นะทุกคน <coughs> ใครมีอะไรก็ส่งมาให้ผมก็ได้นะทุกคนครับก็ นี่ครับก็ทำเองนะวางเองกับมือเลยครับนี่ก็เป็นไงครับละเอียดไหม <laughs> ทุกคน ละเอียดไหมใครมีมิชลินใครมีไฟส่งมาให้ผมได้นะทุกคนนะ ขอหน่อยแล้วกันนะผม <laughs> ก็คืออัปเดตกระจกสีดำนะทุกคนนะ กระจกสีดำนี่กระจกดำปึ๊บเลยติดฟิล์มเรียบร้อย นะทุกคนนะ เปิดประตูเหมือนเดิมนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยมืดตึ๊บ เย็นแอร์เย็นฉ่ำอ่ะคอยดูนะครับผมแล้วก็ <coughs> ตัวนี้ เป็น320เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะตอนแรกเป็น323 GC ใช่ไหมอันนี้เป็น320เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค นอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่าง <coughs> อัปเดตแค่ฟิล์มนะครับผมติดฟิล์มให้เขาแล้วก็ กระจกนาซ่านิดๆหน่อยๆนะผมนะไม่นิดหน่อยแล้วมั้งนี่ <laughs> นะผมก็ดูไกลๆก็สวยดีนะทุกคนมีกระจกนาซ่านะแต่งรีก็มันเรียบๆหรูๆไปเนาะนะผมนะไปเดี๋ยววันนี้ออกงานขุดบ่อหลังบ้านแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้ออกงานนะขุดบ่อหลังบ้านแล้วกันนะครับผมไปกันเลย โอเคเดี๋ยวพาไปหาลอกนาด้วยนะผมนะ เอาแคทเดี๋ยวไปลอกนานะผมนะ โอเค ไปเลยผมนะครับ ไปกันเลย ไม่รู้จะบังคับได้หรือเปล่านะโอเคได้อยู่เดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงหน่อยแล้วกันนะผมนะ แวบโอเคไปเลยเดี๋ยวลุยกันเลยลุยงานกัน ก็มันติดฟิล์มมืดเนาะมันก็จะดำๆหน่อยนะผมนะ ติดฟิล์มดำนะครับนี่ก็ออกแดดก็สวยเหมือนเดิมนะผมนะเฮ้ยปิดประตูนี่หนาวเอ้ยไม่ใช่หนาว ร้อนร้อนร้อนแอร์ออกโอ้ยตายแล้วนี่ครับผมปิดประตู เป็นฟิล์มนะทุกคนนะติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเย็นฉ่ำเลยครับ ตอนแรกเราไม่ได้ติดฟิล์มมันร้อนเนาะ มันกระจกมันใสเกินนะผมนะ อายคนนะครับนี่พอติดฟิล์มแล้วก็มันก็มองเห็นอยู่ดีอ่ะ มองเห็นภายนอกอยู่ดีนะผม เอ้ยภายในก็มองเห็นอยู่ดีนะครับทุกคน โอเค ปึ๊บโอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นเบี้ยวอย่างนี้วะเนี่ย ทำไมมันเบี้ยวอย่างวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์นานนะเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์กี่คลิปแล้ววะเนี่ยทุกคน ทำไมมันรู้สึกแปลกๆอย่างนี้วะเนี่ย ไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์มาหลายคลิปแล้วนั่นน่ะ มึงจะตกทำไมแล้วลูกพี่เอ้ย ขออภัยนะทุกคน อาจจะงึกงักไปหน่อยนะครับไม่ได้ขึ้นนานนะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่นานหรอกมันหลายคลิปนะครับผม โอเค แต่ว่าก็ขึ้นได้นะผมนะนี่ ทำไมรถมันเร็วจังวะ รถแม่งอย่างเร็วเลย จึ๊บโอเค ไปเดี๋ยวออกงานกันเลยครับทุกคนครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเอาแคทออกกันเลยแล้วกันนะผมไปกันเลยครับจ้วกันเลยครับผมเฮ้ยทางไหนวะกูลืมแล้วชิบหายแล้ว ลืมทางเมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลยนะผม ลืมทางว่ะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วโอเคจำได้แล้วจำได้แล้วนะผมนะ โอเคไปเรื่อยๆครับทุกคนจำได้แล้วจำได้แล้ว สวัสดีครับป้าย50นะผมนะ วงกลมสีแดง วงกลมสีแดงเอ้ยไม่ใช่ดิป้ายสีขาววงกลมสีแดง ตรงกลางเขียน เลข50ระบุ จำนวนความเร็ว ไม่ให้เกินนะตามนั้นใช่หรือเปล่าวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ป้ายวงกลมสีแดงป้ายสีขาววงกลมสีแดงอู้ทางนี้ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเบรกก่อน ไปได้หรือเปล่าลูกพี่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้จะเดินเอา ได้อยู่ครับผมนะ อู้เบียดเบียด โอ้เบียดฝั่งนี้มากเลยขออนุญาตเหยียบฟุตบาทนะครับ เดี๋ยวงานตัวนี้เดี๋ยวพามาขุดครับทุกคนเดี๋ยวเรายังไม่ได้ขุดเลยเนี่ยงานตัวนี้น้ำเต็มเลยว่ะลูกพี่โอ้โห สวัสดีครับเจ๊ไปไหนครับเจ๊อ๋อ ขึ้นไปด้วยกันไหมเจ๊อ๋อ แหมไปเลยครับผม อ๋อเลี้ยวซอยนี้นะครับผม ปึ๊บโอ้ชน โอ้แม่งทางแคบชิบหายเลย ทางในเมืองครับทุกคนวันนี้เอาคันใหญ่ๆมาเลยแล้วกันนะครับผม นี่คันใหญ่ๆมาเลยแล้วกันนะครับ เลี้ยวได้ปะเนาะเลี้ยวได้ปะเนาะ เลี้ยวได้ไหมเนี่ย นี่ครับรถดำมาจอดรอแล้วนะครับผม เลี้ยวได้ปะเนาะไม่น่าได้หรอ โยกสักหน่อยหนึ่งครับผม โอ้ยมันเลี้ยวยากจังวะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลงข้างหน้าไอ้เหี้ยรถดำมึงขวางทางทำไมวะเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย รถดำขวางทางครับเดี๋ยวไปเอารถดำมาก่อน ไปไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวบ้านหลังนี้ครับผมเขาจ้างมาแล้วนะครับผม ก็ทำในเมืองเลยนะครับผม ทำอยู่ในเมืองเลยนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวรถไปจอดในซอยนี้แล้วกันนะ แล้วก็ลงในซอยนี้กันเลย ครับผม โอเค แวบนี่ เยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ได้หรือเปล่าไม่ได้เอ้ยกระจกโดน เอ้ยได้หรือเปล่าเนี่ย เย้ยได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอเคได้ครับผมโอ้โหเซียนซะอย่างนะผม นะก็เซียนมากอยู่นะครับผม โอเคโอ้แคบมากเลยจะลงได้หรือเปล่าเนี่ย จะไม่เข้าลงได้หรือเปล่าเนี่ย แคบมากเลยนะ แคบมากเลยทุกคนนะ แคบมากว่ะ แคบมากเลยนะเนี่ยโอ้ย เนี่ยผมติดฟิล์มมาแล้วมันก็จะดูเย็นๆ นะครับดูเย็นๆแต่ว่ามันจะดูมืดๆหน่อยแล้วกันนะผมนะ ดูเย็นๆนะผม ออกงานขุดครับวันนี้ครับออกงานขุดแล้วกันนะผม อัปเดต กระจกนาซ่าครับแล้วก็ เอาไอ้เหี้ยข้างนี้กูขยับแล้วอ๋อยังไม่ขยับมั้งวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้สวิงทางนี้ไม่ได้ อัปเดตกระจกนาซ่าแล้วก็อัปเดตฟิล์มนะทุกคนแล้วก็ลบ เปลี่ยนตัวนั้นเป็น320แล้วกันนะผม เปลี่ยนตัวเอาโอ้โหแท็กเอาเหี้ยดู แท็กยังไม่ถึงพื้นเลย กูไม่ได้ลงนานมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ โอเคครับผม ขออนุญาตเดินไปหน้างานเลยแล้วกันนะผม เอ้ยเจ๊โอ้โห มึงไม่กลัวรถเลยเหรอเจ๊ ตายแต่เจ๊นี่แหม ตอดตอดตอดโอ้โหนี่ครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะทุกคนครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ แบบเย็นสบายใจฉ่ำเลยอ่ะ เนี่ยผมงานของเราอยู่ข้างฝั่งขวามือนะครับทุกคน คือ แวบนี่บิดบิดบิด แวบเอารถทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะนะ อ๋อทางเข้าจริงๆอยู่ตรงนั้นรอดได้ปะเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวข้ามไม่ได้ชิบหายแล้วไง เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหมึงให้กูเข้าทางแคบๆนั่นเหรอ โอ้ไม่ได้ครับเราเสียอย่างครับเราเป็นสายแมคโครครับทุกคนครับ เราต้องปีนเข้าได้ดิทุกคน เรา คนขับแมคโครอยู่แล้วนะทุกคนเราต้องปีนเข้าได้นะครับ นี่ครับ เราต้องปีนเข้าได้นะทุกคน เราต้องปีนเข้าได้นะทุกคน เราเป็นสายขับแมคโครอยู่แล้วนะครับอุ้ยผมก็แทงดังปักเลย อาจภาพอาจจะปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บหน่อยนะทุกคน แวบเรียบร้อย <laughs> เป็นไงเรา โอ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะผมเรื่องแค่นี้ นะแต่ว่ารถดำเราจะเอาเข้ามาทางนี้เหรอวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันขุดลึกขนาดไหน ดูก่อนเพราะว่าเราเอาไมโครเล็กขุดมันลึกมากเลยนะ มันน่าจะลึกพอสมควรอะนะครับผม โอ้ลึกอยู่นะลึกอยู่นะ ลึกอยู่นะจะว่าไปนะ เอาเยอะ ลึกอยู่ลึกอยู่ลึกลึกอยู่ลูกพี่ นี่ไงรถดำมาทางนี้ไง ทางนี้ รถดำมาได้อยู่นะผมบ้านเหมือนบ้านหลังนั้นเลยว่ะคุ้นๆกันเลยว่ะ บ้านคล้ายๆกันเลยนะผมเฮ้ยนี่ไงจอดตรงนี้ก็ได้ดิ จอดข้างๆนี้ก็ได้แมคโครเอื้อมออกมาอุ้ยชิชน แมคโครเอื้อมออกมาได้นะผม เนี่ยสาเหตุที่เอารถใหญ่มาครับผมว่ารถเล็กยังไม่ว่างครับทุกคนครับ มันผมว่าถอยเขาได้อยู่นะมันอันนี้ฝั่งนี้มันก็ไกลเกินอะ ผมว่าน่าจะเข้าได้นะทุกคน เราซะอย่างครับทุกคนครับนะ เราซะอย่างครับ มีอะไรบ้างที่ทำไม่ได้ครับทุกคน <laughs> มีอะไรบ้างที่ทำไม่ได้ครับมา นี่ไงชนไปแล้ว มีอะไรบ้างที่ทำไม่ได้ครับใน เจอยังแคบเลยว่ะ แคบมากเลยว่ะ โอ้แคบเกินลูกพี่ นี่ไง นะ แคบขนาดไหนครับลูกพี่ครับ แคบคืออะไรครับลูกพี่ครับ <laughs> แคบคืออะไรครับลูกพี่ แคบคืออะไรครับเนี่ยโอ้โห ถอยไปเลยครับผม นี่เป็นไงโอ้ยเหยียบกองขยะ โอ้ฝั่งนี้กว้างยังจะตาย เนี่ยผมแคบคืออะไรครับทุกคน มันจะแคบขนาดไหนก็มาได้อะนะผม <laughs> นี่โอ้ยแคบขนาดไหนก็มาได้ทุกคนนะไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ทำงานเลยครับนะ มา ทำงานกันเลยครับพื้นที่แคบๆครับทุกคนครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะผมนี่โอ้ยหล่อๆเลยครับผมนะ จกนาซาหล่อๆเลยครับผมนี่อยู่กับพี่หล่อของเรานะผม เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไป ขุดอันนั้นออกด้วยเนี่ย รูเป็นมันมีดินอยู่ นี่มันมีกองดินอยู่ตรงนี้นิดนึงเอาไปได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ ได้ครับผม แต่ว่ามันจะขึ้นไม่ได้ ไปดิเว้ยโอ้โหกระแทก เจ็บอยู่นะเนี่ย แทกแรงเกินลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวมันขุดยากจังวะ แล้วตรงนี้ผมจะขุดยังไงวะเนี่ยทุกคน นี่ขุดยังไงมันสวิงไม่ได้เนี่ย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวรถเล็กมาเก็บ ขุดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยชนอะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่าชนหลุมอากาศอีก โอ้โหว่าละ เดี๋ยวตรงนี้เอารถเล็กมาแล้วกันนะทุกคนนะ อ๋อมันเป็นเหมือนไอ้นั่นไง ตรงนั้นเดี๋ยวรถเล็กมาครับเดี๋ยวตรงนี้ขุดเอารถใหญ่ขุดเลยแล้วกันเพราะว่าดินมันเยอะครับทุกคนครับ นะดินมันเยอะนะครับ ดินมันเยอะโอเค ขุดเหมือนขุดสระทุกคนนะขุดเหมือนขุดสระเลยครับ เอ๊ะแต่ว่าเราต้องไปขุดจากข้างในมาข้างนอกนี่หว่ากูมาขุดข้างนอกทำไมวะเนี่ย นู่นมันต้องไปขุดเหลี่ยมนู้นมา ต้องไปขุดเหลี่ยมนู้น ปึ๊บคันนี้สามารถค้ำบิดได้นะครับ ต้องมาขุดเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับผม แฟบต้องขุดเหลี่ยมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับผม โอเค ถอยไปอีกลูกพี่ถอยไปอีกถอยไปอีก โอ้ ถอยมาถอยมาลูกพี่ถอยมาถอยมาถอยมา นี่ผมงานก็จะแบบว่า อันนี้นิดนึงนะครับ ลำบากนิดนึงครับเพราะแคบนะงานเนาะ เอาเยอะกันไหนวะเนี่ย แคบครับทุกคนนะแคบมากงานจะลำบากนิดนึงนะครับ คือมัน มืดจังว่าโอ้โหเปิดไฟแม่งเลย <laughs> เปิดไฟสว่างสว่างเลย ครับมืดมากครับยิ่งเป็นร่มนี่ยิ่งมืดนะครับ เฮ้ยหลังเราติดหรือเปล่าวะเนี่ย แวบ เนี่ยมันลึกลึกอยู่นะลึกนิดนึงครับ ดินมันเยอะ ก็เลยเอารถใหญ่มาเลยนะครับ รถใหญ่รถเล็กไม่สำคัญครับผม แต่ว่าสำคัญอยู่นะ ครับโอ้โหดูลึกอยู่นะจะว่าไปดินเยอะนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นผมเอารถเล็กมาตักออกแล้วกันนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นคันสระดีวะ ทำเป็นคันสระดีกว่าทุกคน เนี่ยทำเป็นคันสระอย่างเงี้ย ว่ะ โอ้โหเฮ้ยกูเพิ่งคิดได้ <laughs> ทำเป็นคันสระดีกว่าโอ้โหผมขุดไปตั้งเยอะแล้วนะครับผม เนี่ยทำเป็นคันสระแบบเนี้ย เจ้าของนาเจ้าของที่เขาเพิ่งบอกนะครับผม นี่ทำเป็นคันสระเล็กๆนะครับ รถดำมึงไม่ต้องมาแล้ว <laughs> คนในนี้เพิ่งคิดได้นะผม อะไรไปคน คนในนี้เพิ่งคิดได้นะครับผมเขาน่าจะทำสระว่ายน้ำนะทุกคน เฮ้ยดำดินขึ้นมาดำดินขึ้นมาไม่ต้องละ <laughs> ดำดินขึ้นมาเลยลูกพี่ เอาดินคืนก่อนทุกคนครับขออนุญาตเอาดินคืนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดินคืนนะครับเดี๋ยวทำเป็นคันสระแล้วกันนะผม แล้วก็ มันจะคันสระได้ไงวะมันต้องตักดินออกไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเองคันสระนะครับผม แต่มันจะใช้ดินเยอะมากเลยนะไม่ต้องเทหรอกไม่ต้องเทขึ้นหรอกเพราะว่าดินมันเหลืออยู่แล้วนะครับผมนะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูดิใช้ดินเยอะนะ ดินมันมีเยอะอยู่แล้วครับทุกคน เจ้าของที่บอกว่าทำเป็น คันสระให้ก็ได้นะครับผม ได้ครับผมจัดให้เลยครับผม แต่พื้นที่มันแคบอ่ะมันต้องวางแผนดีๆอ่ะไม่งั้นเราก็ต้องได้ลงไปในสระแต่ว่าไม่เป็นไรครับสระไม่ลึกครับไม่เป็นไรเราลงได้อยู่แล้วนะครับผม นะมันผิดพลาดไปแล้วเนาะเจ้าของที่เพิ่งมาสั่งนะครับเมื่อกี้นะครับผมมันก็เลยทำไม่ทันนะครับ นะเจ๊แกเพิ่งมาสั่งเมื่อกี้เองนะ ทำเป็นคันสะก็คันสะ เจ๊บอกคันสะผมก็คันสะตามอ่ะนะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็สำหรับงานตัวนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็อัปเดตครับ กระจกนาซ่าแล้วก็ ติดฟิล์มนะทุกคนนะแล้วก็มีตัว นี้เป็น320แล้วนะครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับใครมีอะไรก็ส่งมาให้ได้นะครับผมนะ <laughs> สวัสดีครับผม